อของทหาร แล้วก็เป็นทหารบางคนเท่านั้นเอง นะครับ ไม่ใช่เป็นฝีมือของกองทัพ เพราะกองทัพส่วนใหญ่นั้นเป็นทหารอาชีพ จะไม่ทำเรื่องที่น่าอัปยศอดสูเช่นนี้เป็นอันขาด นะครับ ผมทราบว่าเดี๋ยวท่านสื่อมวลชนคงจะตั้งคำถามถามผมหลายๆเรื่อง ก่อนจะตั้งคำถามถามวันนี้ผมขอ ตอบไปล่วงหน้าก่อนก็แล้วกันนะครับ เป็นที่น่าสังเกตว่าตั้งแต่มีคดีที่ ลอบยิงสังหารผม กลางกลางนครหลวง หน้าธนาคารแห่งประเทศไทย ทันทีที่เกิดขึ้น ผู้ที่เกี่ยวข้องมีเพียงแค่ท่านนายกอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเท่านั้นที่แสดงความเป็นห่วงเป็นใย แล้วก็บอกว่าเรื่องนี้จะต้องดำเนินการให้ถึงที่สุด ส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องคนอื่นนั้น ไม่ได้แสดงอาการรู้ร้อนรู้หนาว ในเรื่องของคนคนหนึ่ง ที่เดินทางไปทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ถูก อาวุธสงครามถล่มไปแบบนี้ นอกจากไม่แสดงอาการรู้ร้อนรู้หนาวแล้วยังแสดงอาการถึงขนาดที่เรียกว่า <coughs> ปฏิเสธที่มาที่ไปของอาวุธสงคราม ซึ่งไม่ใช่ประเด็น ที่ควรจะพูด ประเด็นที่ผู้ควรจะพูดของผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นทหารหรือตำรวจ หน้าที่จะออกมาในรูปแบบของการประณามการกระทำเช่นนี้ ว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าที่จะให้อภัยกันได้เลยเพราะว่าเกิดเหตุในระหว่างที่มีพรกฉุกเฉิน นะครับในพรกฉุกเฉินนั้นคนที่กล้าจะทำเช่นนี้ได้ก็ต้องเป็นคนที่ได้รับการหลิ่วตา จากผู้หลักผู้ใหญ่ ให้ทำเช่นนี้ได้นะครับ แต่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าผมยังเชื่อมั่น ว่าเหตุที่เกิดขึ้นกับผมนั้นเกิดขึ้นกับ มาจากทหารเพียงไม่กี่คนเท่านั้นเอง นะครับนอกนั้นแล้วไม่มีส่วนรับรู้หรือว่ารู้เห็นเป็นใจเป็นด้วย นะครับ อีก ประการหนึ่งที่จะต้องชี้ให้เห็นก็คือว่านอกจากไม่มีความรับผิดชอบแล้วก็ เริ่มเข้าสู่กระบวนการของการปฏิเสธ ไม่ว่าจะเป็นการปฏิเสธว่าอาวุธสงครามแบบนี้ใครๆก็ซื้อหาได้ ไปจนกระทั่งถึงการปฏิเสธเรื่องปลอกกระสุนปืน โยนกันไปโยนกันมา พอความจริงโผล่ขึ้นมา ก็มีโฆษกกองทัพบกออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่ มีคนโน้นคนนี้ปฏิเสธออกมาไม่ใช่ ทั้งหมดนี้ เป็นเรื่องที่น่าเสียใจตรงที่ว่า จนกระทั่ง สามสี่ วันที่ผ่านมา ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองที่เกี่ยวข้องโดยตรง เพิ่งจะมาพูดเมื่อ สามสี่ วันนี้เองว่าถ้ามีทหารเกี่ยวข้องก็จะจัดการอย่างเด็ดขาด ทั้งในเรื่องเรื่องเช่นนี้ควรจะพูดตั้งแต่วันแรกเลย แต่กลับไม่พูดเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับ เหมือนกับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมนั้น มึงตายก็ตายไป ไม่เป็นไรสมน้ำหน้ามึง นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งที่ผมต้องชี้แจงว่า ใครเป็นคนทำนั้น ผมขอกราบเรียนอย่างนี้ดีกว่านะฮะเพื่อความ เข้าใจในภาพรวมอันใหญ่ เพราะว่าผมก็ได้ให้สัมภาษณ์พิเศษ หนังสือพิมพ์เนชั่นสุดสัปดาห์ไปแล้วนะครับก็ขอ เอาส่วนหนึ่งของเนชั่นสุดสัปดาห์มาเพิ่มเติมและขยายความออกมานะครับ การต่อสู้ของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนั้น โดยที่มีแกนนำทั้งห้า ร่วมกันนะฮะ ต่อสู้กันมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า ต่อเนื่องมาจนกระทั่ง หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม วัน หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม วันที่ผ่านมานั้น โชคดีของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยที่ในช่วงของ การประท้วงของกลุ่มคนเสื้อแดงนั้นเราตั้งมั่นสงบ ไม่ได้เข้าไปยุ่งอะไรกับใคร มันก็เป็นบทพิสูจน์ให้สังคมไทยได้เห็น ว่าใครกันแน่เป็นผู้เน้นความรุนแรงนะครับนั่นข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง กระบวนการทำร้ายพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนั้นเป็นกระบวนการทำร้าย ถึงกับเอาชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการปราบปรามพวกเราในวันที่เจ็ดตุลาคมซึ่งทำให้มีคนเสียชีวิตหลายศพ พิการและบาดเจ็บอีกจำนวนมากดังที่ท่านสื่อมวลชนได้รับทราบไปแล้วนั้น เป็นกระบวนการต่อเนื่องเพื่อข่มขู่ นะครับรวมทั้งการยิงด้วยปืน เอ็ม เจ็ดสิบเก้า นะฮะยิงระเบิดเข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาล ทำให้คนตายถึงสี่คน แล้วก็ยิงตลอดเวลาที่ดอนเมือง แล้วก็ข่าวล่าสุด ปรากฏออกมาแล้ว ว่าแหล่งข่าวพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยซึ่งเป็นทหารด้วยกัน ตัดสินใจมาเล่าให้เราฟังและเปิดตัวให้เราฟัง ว่ากลุ่มคนซึ่งยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลที่ดอนเมือง และก็ที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นเป็นกลุ่มคนกลุ่มเดียวกัน กลุ่มคนเดียวกันเลยที่ยิง และก็เตรียมการที่จะยิงต่อ นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย แต่ว่ามีคนก็เอาข้อมูลต่างๆเหล่านี้แจ้งไปให้ที่พลตำรวจเอกธานีสมบูรณ์ทรัพย์ นะครับและก็ท่านผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่ง นะครับพลตำรวจตรีชื่ออะไรมีใครจำได้ฮะ พลตำรวจตรี วิชัยสังประภัยได้แจ้งไปเรียบร้อยแล้ว ทางนี้ก็ได้ข้อมูลแล้วก็ไปดำเนินการสืบสวนสอบสวนเท่าที่ผมทราบมาภายใน เขาก็ confirm ว่าข้อมูลที่เขาได้รับนั้นเป็นความจริง และเขากำลังกำลังจะดำเนินการจับกลุ่มคนที่ยิงอันนี้ ซึ่งเป็นทหารยศจ่าสิบเอก นะครับยังอยู่ในกรุงเทพนะครับเป็นคนคนเดียวกับที่ยิงศาลรัฐธรรมนูญ และที่นี่ด้วย นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อมูลอันใหม่ให้เห็นนะครับ การต่อสู้ของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนั้นเป็นการต่อสู้เพื่อการเมืองใหม่ คำว่าการเมืองใหม่นั้นมันมีนัยยะมากกว่าการเอาคนรุ่นใหม่ๆเข้ามาเล่นการเมือง ถ้าเราสังเกตให้ดีๆแล้วการต่อสู้ของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนั้น เป็นการต่อสู้เพื่อเรียกร้องให้สังคมไทย กลับไปสู่ความโปร่งใสมีความซื่อสัตย์สุจริตในการบริหารชาติบ้านเมือง นะครับ ในยุคสมัยทุกๆยุคทุกสมัยที่มีการต่อสู้นั้น เมื่อใดก็ตามที่มีการเปลี่ยนแปลง จากเก่าไปสู่ใหม่นั้นย่อมมีการคัดค้าน ย่อมมีการไม่เห็นด้วยย่อมมีการต่อต้าน จากกลุ่มผู้มีอำนาจเก่า หรือกลุ่มผู้กำลังจะมีอำนาจใหม่ และอยากจะกลับไป ใช้อำนาจแบบเก่า ที่ไม่มีการตรวจสอบ เพราะฉะนั้นแล้วการต่อต้านการคัดค้านนั้นก็จะมาหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของสภาผู้แทนราษฎร รูปแบบของสื่อมวลชนที่มีความเห็นไม่ตรงกัน ลงมาจนกระทั่งในที่สุดถึงรูปแบบของ การใช้กำลังรุนแรงเพื่อข่มขู่นะครับ การลอบสังหารผมนั้น นอกจากนัยยะของการปิดปากสื่อมวลชนที่มีความกล้าที่จะแสดงออกแล้ว ยังเป็นนัยยะที่สำคัญอีกนัยยะหนึ่งก็คือว่า เป็นนัยยะที่จะข่มขู่ แกนนำพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยคนอื่นๆเพื่อไม่ให้แสดงจุดยืนหรือว่ามีการกระทำใดๆก็ตาม อันจะเป็นการสั่นสะเทือนฐานอำนาจของการเมืองแบบเก่าๆนะฮะสัญญาณตรงนี้ก็เป็นสัญญาณที่มีข้อดีว่าแสดงว่าการเมืองรุ่นเก่านั้นใกล้จะมาถึงที่สิ้นสุดแล้ว นี่คือการดิ้นครั้งสุดท้ายนะครับ แต่ว่าคนซึ่งคิดเช่นนั้นเป็นคนซึ่งไม่ได้คิดอย่างรอบคอบ เพราะว่าคนที่คิดอย่างรอบคอบนั้นย่อมเข้าใจว่า พันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนั้นอาวุธที่สำคัญที่สุด ของพวกเราคือปัญญา เพราะเราได้ปลูกฝังปัญญาให้ความรู้กับประชาชน มาเป็นระยะเวลาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม วันที่ผ่านมานี้เราได้มีคนที่มีปัญญาเพิ่มขึ้นอย่างมากมายมหาศาล เพราะฉะนั้นแล้วการฆ่าสนธิลิ้มทองกุลไปเพียงหนึ่งคนนั้น ไม่สามารถจะหยุดยั้ง สนธิลิ้มทองกุลอีกเป็นล้านล้านคน ที่ได้แปลงสภาพจากคนที่ไม่รู้หรือรู้เท่าไม่ถึงการมาเป็นรู้และที่สำคัญอยากมีส่วนร่วมในการเปลี่ยนแปลงชาติบ้านเมืองครั้งนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยใครก็ตามที่จะสูญเสียผลประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นทหารบางคนในรุ่นเก่าๆที่ยังมีความสุขกับการเบียดบัง แอบอิง กับการใช้อำนาจ เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวหรือนักการเมืองรุ่นเก่าๆที่มามองว่าการเมืองการเลือกตั้งและประชาธิปไตยคือการยกมือในสภาเท่านั้น ตลอดไปจนข้าราชการ หลายๆหน่วยหลายๆเหล่าซึ่ง จะมีความเกรงกลัวการเมืองใหม่นะครับ